สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ตอนนี้คือ สิบโมงสิบหกนาทีนะครับ ท่านนายกเศรษฐา ทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรี เมื่อ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับท่านได้ทวีตข้อความนะครับ บอกว่า ท่านมาสวัสดีปีใหม่ท่านนายกทักษิณ ที่บ้านจันทร์สองล่าที่กรุงเทพมหานครนะครับเขียนว่ามาสวัสดีปีใหม่ ไทยสวัสดีปีใหม่ไทยนายกทักษิณครับ ก็ท่านทวีตเมื่อ สิบโมงสี่นาทีนะครับ ของวันนี้เลย ก็ปรากฏว่าก็มี คนเข้ามาดู สี่พัน กว่าครั้งมาดูภาพชัดๆกันนะครับ มาดูภาพไหว้ก่อนนี่ฮะ ผู้น้อยนบนอบประนมกรนะครับ นายกทักษิณก็อายุ เจ็ดสิบห้านะครับ นายกเศรษฐาอายุ หกสิบสองนะครับก็ ไหว้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนขอพร ผู้ใหญ่นะครับ ขอพร ท่านนายกทักษิณนะครับนายกเป็นคนไหว้สวยอยู่แล้วนะครับท่านนายกทักษิณก็กลับจากเชียงใหม่ไวเลยนะครับ ก็เชียงใหม่กรุงเทพแค่ปากซอยนะครับแค่ปากซอยจริงๆ ก็ นะครับมาดูอีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่ง ก็เป็นภาพที่ถ่ายคู่กันครับนี่ฮะ เป็นภาพ นายกทักษิณกับนายกเศรษฐาถ่ายคู่กัน สิ่งที่อยากรู้ก็คือว่า นายกเศรษฐานายกทักษิณอวยพรให้กับ อะไรบ้างกับนายกเศรษฐานะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องติดตามจาก ท่านนายกเศรษฐาที่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ครับ